กราบสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ วันนี้พอดีมีโอกาสนะครับได้ผ่านมาทำงานที่จังหวัดลำปางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเสริมงามนะครับ จังหวัดลำปาง ทางผ่านของการเดินทางไปทำงานนะครับ ก็เห็นต้นฉำฉานะครับ หรือว่าต้นจามจุรีนะครับ ปลูกอยู่ในที่ดินนะครับ น่าจะเป็นที่ส่วนบุคคล ลักษณะของต้นถูกตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ถูกตัดแต่งกิ่ง ในส่วนลำต้นเนี่ยใหญ่นะครับ แต่ว่ากิ่งเนี่ยถูกตัดออกไปนะครับ เพิ่งจะแทงออกมาใหม่ ก็เท่าที่ทราบนะครับ แหล่งพื้นที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางเนี่ย เป็นแหล่งผลิตครั่งนะครับ ครั่งก็คือแมลงชนิดหนึ่งที่ทำรังอยู่บนกิ่งของต้นไม้นะครับ มีไม่กี่ชนิดนะครับ ที่ทำได้ดีก็หนึ่งในชนิดที่ดีมากก็คือต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรีนะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละ สภาพกิ่งที่ถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ กิ่งที่เจริญเติบโตออกมานี้ก็จะสามารถปล่อยครั่งได้อีกรอบหนึ่ง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ดีพอสมควรนะครับ ถ้าหากว่าเรามีจำนวนต้นฉำฉาที่มีจำนวนที่มากพอนะครับ ผมก็เลยมองว่าฉำฉาตามสวนยางเนี่ย ตามหัวสวนท้ายสวนริมสวนนะครับ บางที่ก็จะมีต้นฉำฉาขึ้นอยู่ อาจจะเป็นโอกาสอันดีเหมือนกันนะครับ ที่จะให้พี่น้องชาวสวนยางเนี่ยได้มีอาชีพเสริมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือการเนี่ยครับ ปล่อยครั่งไว้ที่ต้นฉำฉา ปีหนึ่งก็ทำการเก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งนะครับ บางปีนี่กิโลหลักร้อยนะครับ ร้อยบวกลบ ร้อยกว่าก็มี ต่ำกว่าร้อยก็มี แต่ว่ามีตลาดรับซื้อที่แน่นอนนะครับ ปีหนึ่งเก็บเกี่ยวครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาก มีพันธุ์ครั่งนะครับ ขึ้นไปแขวนไว้ที่กิ่ง กิ่งที่ไม่แก่จนเกินไปนะครับ กิ่งที่สมบูรณ์และไม่แก่จนเกินไป พอถึงระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ก็ทำการเก็บเกี่ยว เราจะแขวนครั่งช่วงปลายฤดูฝนนะครับ ต้นฤดูหนาว เก็บเกี่ยวก็ช่วงนั้นแหละครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าหากว่าเรามีต้นฉำฉาอยู่ตามหัวสวนนะครับ ท้ายสวนนะครับ ริมสวน สักสิบต้นนะครับ ทำการหมุนเวียนในการปล่อยครั่งแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเพื่อเก็บครั่งเนี่ย เราก็จะมีครั่งเนี่ยขายได้ทุกปีนะครับ เห็นว่ารายได้ต้นหนึ่งเนี่ยถ้าต้นขนาดใหญ่เนี่ย หากลบกลบทุนแล้วเนี่ย ได้เงินหลักหมื่นนะครับ ถ้ามีสิบต้นนี่ก็ได้เงินหลักแสน ก็ถือเป็นอาชีพที่ น่าสนใจนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับพอดีแวะผ่านมาแล้วก็ทำให้เกิดแนวคิดนะครับ แนวคิดที่ ที่น่าทดลองนะครับ ก็หนุ่มสวนยางถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อาจจะ อยากทดลองทำนะครับ แม้เราจะไม่มีต้นฉำฉาเองนะครับ อาจจะใช้ลักษณะของการเช่านะครับ หรือว่าการปล่อยครั่งกับต้นที่มีเจ้าของแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์นะครับ ก็ได้อีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับ จะลองทดลองทำดูนะครับ หรือเป็น เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหนุ่มสวนยางครับผม สวัสดีครับ